สล็อตฝากคำถามถึงซาลาห์หลังลิเวอร์พูลบุกดับอินเตอร์อาร์เนอร์สล็อตครับผู้จัดการทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับชื่นชมลูกทีมมีความมุ่งมั่นครับและทำได้ดีเป็นพิเศษในแง่ของเกมรับนะครับจนสามารถบุกมาเอาชนะงูใหญ่อินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่คุณสามารถทำได้คือการมาเอาชนะที่นี่พวกเขามีทีมที่ดีกว่าแต่โดยรวมแล้วเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีจากเรานะครับกองกลางช่วยเหลือเกมรับได้มากเสมอนะครับแต่ครั้งนี้เราเห็นความมุ่งมั่นอย่างสูงจากผู้เล่นเราเพรสสูงขึ้นในครึ่งหลังนะครับเราตัดสินใจที่จะคงจำนวนผู้เล่นเพิ่มหนึ่งคนนะครับในแนวรับผู้เล่นทั้งสิบเอ็ดคนนะครับลงมาอยู่หลังลูกบอลเพื่อพยายามทำให้แน่ใจว่าเราจะไม่เสียประตูและสุดท้ายเราก็ได้จุดโทษครับหลังจากเกมรับ พี เอส วี และ Forest นะครับที่เราเสียไปเจ็ดประตูในสองเกมนะครับมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเสียประตูน้อยลงและนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ในเกมกับเวสต์แฮมนะครับจากนั้นเราเล่นกับซันเดอร์แลนด์นะครับโอกาสแรกของพวกเขามาในนาทีที่แปดสิบหกประตูแรกของพวกเขาไม่ได้เป็นโอกาสด้วยซ้ำแล้วจากนั้นก็มาถึงเกมกับลีดนะครับพูดถึงโอกาสของซาร่าที่จะกลับสู่ทีมนะครับมันควรจะเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำที่นี่ทุกคนทำผิดพลาดในชีวิตได้แต่นักเตะรู้หรือไม่ว่าเขาทำผิดพลาดควรจะเป็นเขาหรือผมที่ริเริ่มผมอยากพูดถึงอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับซึ่งเล่นได้ดีมากครับเสียงเชียร์ของแฟนๆนะครับมีความหมายกับเขามากโกนาเต้มีช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่บ้างในช่วงหลังนะครับแต่เขาเล่นได้ยอดเยี่ยมจริงๆ